สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูอ้อมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้ครูอ้อมจะมาสอนในเรื่องการอ่านเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะไปอ่านเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ นักเรียนมาดูส่วนประกอบของนาฬิกากันก่อนเลยนะคะ นี่จะเป็นหนึ่งช่องใหญ่ นี่จะเป็นหนึ่งช่องเล็กนะคะ จะมีขีดแบ่งเวลาเป็นขีดใหญ่ๆแบบนี้ทุกห้านาทีนะคะ มีตัวเลขหนึ่งถึงสิบสองกำกับไว้ ขีดแบ่งเวลาขีดเล็กนะคะ สิบสองช่องใหญ่แบ่งเป็นหกสิบช่องเล็ก หนึ่งช่องใหญ่แบ่งเป็นห้าช่องเล็กค่ะ เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีค่ะ หมุนไปหนึ่งช่องเล็กบอกเวลาหนึ่งนาที หมุนไปหนึ่งช่องใหญ่หรือห้าช่องเล็กนะคะ บอกเวลาห้านาที หมุนไปสิบสองช่องใหญ่หรือหกสิบช่องเล็ก บอกเวลาหกสิบนาทีค่ะ เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง เมื่อเข็มยาวหมุนไปสิบสองช่องใหญ่หรือหนึ่งรอบ เข็มสั้นจะหมุนไปได้หนึ่งช่องใหญ่ค่ะ บอกเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ เข็มบางเล็กๆ บอกเวลาเป็นวินาทีนะคะ เมื่อเข็มบางเล็กๆเนี่ยหมุนไปสิบสองช่องใหญ่หรือหนึ่งรอบ เข็มยาวจะหมุนไปได้หนึ่งช่องเล็ก บอกเวลาหนึ่งนาทีค่ะ การอ่านเวลากลางวันและกลางคืน เรามาดูเข็มสั้นกันก่อนเลยค่ะ กลางวัน สิบสามนาฬิกา กลางคืน หนึ่งนาฬิกา กลางวัน สิบสี่นาฬิกา กลางคืน สองนาฬิกา กลางวัน สิบห้านาฬิกา กลางคืน สามนาฬิกา กลางวัน สิบหกนาฬิกา กลางคืน สี่นาฬิกา กลางวัน สิบเจ็ดนาฬิกา กลางคืน ห้านาฬิกา กลางวัน หกนาฬิกา กลางคืน สิบแปดนาฬิกา กลางวัน เจ็ดนาฬิกา กลางคืน สิบเก้านาฬิกา กลางวัน แปดนาฬิกา กลางคืน ยี่สิบนาฬิกา กลางวัน เก้านาฬิกา กลางคืน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา กลางวัน สิบนาฬิกา กลางคืน ยี่สิบสองนาฬิกา กลางวัน สิบเอ็ดนาฬิกา กลางคืน ยี่สิบสามนาฬิกา กลางวัน สิบสองนาฬิกา กลางคืน ศูนย์นาฬิกาค่ะ การอ่านเวลากลางวันและกลางคืน เรามาดูเข็มยาวกันเลยค่ะ เมื่อเข็มยาวชี้ไปที่เลขหนึ่งเท่ากับห้านาที ชี้ไปที่เลขสอง สิบนาที ชี้ไปที่เลขสาม สิบห้านาที ชี้ไปที่เลขสี่ ยี่สิบนาที ชี้ไปที่เลขห้า ยี่สิบห้านาที ชี้ไปที่เลขหก สามสิบนาที ชี้ไปที่เลขเจ็ด สามสิบห้านาที ชี้ไปที่เลขแปด สี่สิบนาที ชี้ไปที่เลขเก้า สี่สิบห้านาที ชี้ไปที่เลขสิบ ห้าสิบนาที ชี้ไปที่เลขสิบเอ็ด ห้าสิบห้านาที และชี้ไปที่เลขสิบสอง เท่ากับหกสิบนาทีค่ะ การอ่านเวลากลางวันและกลางคืน เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่ง กลางวัน สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า สิบสองจุดหนึ่งห้า น จุด กลางคืน ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งห้า น จุด รูปที่สองค่ะ กลางวัน สิบนาฬิกาสิบนาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า สิบจุดหนึ่งศูนย์ น จุด กลางคืน ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ น จุด การเขียนบอกเวลาจะใช้จุดคั่นระหว่างตัวเลขที่บอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาที และใช้นจุดเป็นอักษรย่อของคำว่านาฬิกา เช่น สามนาฬิกายี่สิบห้านาที เขียนเป็น สามจุดสองห้า น จุด หรือ ศูนย์สามจุดสองห้า น จุดค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ จากรูป กลางวัน สิบเจ็ดนาฬิกา หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น จุด กลางคืน ห้านาฬิกา หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น จุด รูปต่อไปกันเลยนะคะ กลางวัน สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า สิบหกจุดสี่ห้า น จุด กลางคืน สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า ศูนย์สี่จุดสี่ห้า น จุด รูปต่อไปกันเลยนะคะ กลางวัน สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า สิบสามจุดหนึ่งห้า น จุด กลางคืน หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า ศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งห้า น จุด รูปต่อไปกันเลยค่ะ กลางวัน หกนาฬิกาสี่สิบสามนาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า ศูนย์หกจุดสี่สาม น จุด กลางคืน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า สิบแปดจุดสี่สาม น. จุด เรามาดูรูปสุดท้ายกันเลยนะคะ กลางวัน เก้านาฬิกาสามสิบนาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น. จุด กลางคืน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หรือสามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ว่า ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น. จุดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจเรื่องการอ่านเวลากลางวันและกลางคืนกันบ้างหรือยังคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วมาพบกับครูอ้อมใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ